เมื่อประกอบชุดสายพานแล้วนะจ๊ะแต่สายพานยังไม่ตึงให้พี่น้อง FC ทำแบบนี้นะจ๊ะถ้าหากว่ายังไม่อยากจะทำการสตาร์ทเครื่องก็ให้หมุนชามใบพัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวสายพานก็จะตึงขึ้นมาเองจ้านี่ตามคลิปเลยนะจ๊ะ FC ทำให้ดูกันเห็นๆทำให้ดูกันจะๆไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปสตาร์ทเครื่องเพราะว่าการสตาร์ทเครื่องบางครั้งบางทีมันดึงรั้งชามหลังหรือว่าดึงรั้ง ชามสไลด์ทำให้ฟันเฟืองข้างในนะจ๊ะมันวิ่งเบียดกันแล้วก็จะเกิดอาการหอนในที่สุดนั่นเองนะจ๊ะดังนั้นการเช็คชุดสายพานการประกอบชุดสายพานพยายามอย่าเปิดแคร้งสายพานสตาร์ทหรือว่าอย่าเปิดแคร้งสายพานขับขี่เพราะว่า สายพานมันจะดึงรั้งทำให้ฟันเฟืองข้างในมันวิ่งเบียดกันฟันเฟืองมันจะสึกแล้วก็อาจจะเกิดอาการหอนตามหลังมานะจ๊ะ FC จ๋าฝากไว้ด้วยจ้า